การออกเดินทางกลางป่า ที่บากถูกไล่ออกจากหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านห่วงอาเพศ ที่บากไปยุ่งกับผีเจ้านาง จนทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจ ซึ่งเรื่องดังกล่าว ก็ทำให้บากกับพายเงิน ต้องออกเดินทางตามหาน้องชาย ที่ต้องผ่านภูเขาสามลูก และอันตรายมากมายต่างๆ ขอตรวจสอบหน่อยครับ ว่าช้างงาสวยเชือกนี้ ได้ไปขโมยใครมาหรือเปล่า ช้างเป็นของพ่อผมครับ พ่อเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก งั้นขอตรวจค้นสักครู่นะ ไอ้ลิว เอ็งมาแถวนี้ได้ไง การพบเจอโจรริมทาง ที่แฝงตัวมาในคราบตำรวจ ก็ทำให้พี่น้องได้เจอกัน โดยพานลิวกำลังกวาดล้าง ที่โจรอาละวาดอย่างหนัก และคอยปล้นชาวบ้านแถวนี้ โดยการเดินทาง พันลิวก็จะพาพี่ชาย มุ่งหน้าเพื่อกลับหมู่บ้าน ที่การได้ฟังเรื่องราว ถึงสาเหตุของการถูกไล่ และไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง และความตั้งใจ พันลิวจะให้พี่ชาย ได้พักอาศัยกับตน และหางานให้พี่ทำ เพื่อให้พี่ชายพอมีรายได้ แต่ขณะเดินมา พันลิวก็สังเกตพุ่มไม้ คล้ายกับมีบางสิ่งบางอย่าง กำลังซ่อนตัวอยู่ด้านใน ออกมาจากพุ่มไม้ ไม่งั้นข้ายิง ช่วยข้าด้วย ผัวข้าเป็นไข้ป่า ตอนนี้ตัวร้อนมาก ทั้งสามรีบเดินทาง เพื่อตามยายแก่คนนี้ไป ที่การมาขอความช่วยเหลือ คงเป็นเหตุที่หนักเอาการ และต้องไปช่วยในทันที เมื่อมาถึงยังบ้าน ก็เป็นบ้านไม้กลางป่า ที่โดยรอบบริเวณ จะเป็นน้ำอยู่รอบๆ ที่ช้างของบาก ต้องรอที่ตีนสะพาน เพราะไม่สามารถเข้ามาได้ และภายในของบ้าน ก็เห็นตาแก่ๆนอนสม ที่ข้างๆจึงมีหญิงสาว ที่มีหน้าตาที่สะสวย ซึ่งคาดว่าคงจะเป็นหลาน ที่คอยดูแลทั้งสองตายาย ดีนะที่ข้าพกยามาด้วย เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอบใจเองมากนะ พวกเองก็พักที่นี่สักคืนสิ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดินทางกลางคืนมันอันตราย พานลิวปฏิเสธไป ด้วยตนเป็นพรานป่า ที่ขัดห้างนอนที่ใดก็ได้ และไม่อยากไปรบกวนตายาย แต่ถึงยังไง ยายก็พยายามคะยั้นคะยอ เพื่อให้นอนที่บ้านสักคืน ด้วยโจรแถวนี้มันชุม และตนก็มีหลานสาวด้วย ถ้าเกิดอะไรคงสู้ไม่ได้ งั้นได้ครับยาย เดี๋ยวผมขอค้างที่นี่สักคืน โดยเย็นวันนั้น บากก็เตรียมก่อไฟให้ช้าง ที่จะล่ามไว้อยู่ตีนสะพาน และตนจะนอนพักบนบ้าน ที่นอนอยู่โซนด้านนอก โดยเจ้าของบ้านจะนอนด้านใน เพราะตนทั้งคู่เป็นผู้ชาย โดยในวันนั้น ก็เป็นการต้อนรับอย่างดี ที่หลานสาวได้เตรียมกับข้าว เพื่อนำมาให้ทั้งคู่กิน ในค่ำคืนนั้น หลังจากทั้งคู่กินอาหาร ก็เตรียมตัวนอนพักด้านบน ที่ลานกว้างด้านหน้า จะมีพื้นที่นอนสบาย และเลือกได้ตามใจชอบ โดยบรรยากาศริมน้ำ ที่ล้อมรอบไปด้วยป่า ที่ตัวบ้านตั้งอยู่หลังเดียว ก็ทำให้อาการกินอิ่ม ได้หลับลงในเวลาไม่นาน แต่ในเวลาต่อมา ก็เป็นเสียงคล้ายคนทุบไม้ ที่ข้างๆของพานลิว เป็นบากกำลังดิ้นทุรน ที่อาการตอนนั้น คงจะถูกพิษอะไรแน่ๆ ร่างกายสองยายหลาน ได้ยืนจ้องมองมาด้านนอก ที่ในขณะนั้น อาการของพานลิวเริ่มออก และปวดท้องเช่นเดียวกัน สองยายหลานได้แสดงตัว และหัวลอยขึ้นอย่างช้าๆ ที่พานลิวกับบาก ได้หลงกลพวกผีกระสือ ที่วางยาสั่งให้ตนกิน คิดว่าข้าจะหลงกลเองเหรอ ที่จะกินอาหารที่มียาสั่ง ทั้งคู่ได้ลุกขึ้น ด้วยซ้อนแผนหลอกผีกระสือ ที่ในตอนนั้น ทั้งคู่ไม่ได้กินอะไร และแอบเทอาหารลงด้านล่าง ด้วยความโมโห กระสือทั้งสองเข้าโจมตี ที่พานลิวหลบออกมา และยิงหน้าไม้กลับตอบโต้ ส่วนทางบาก ได้สู้กับนางกระสือ ที่ตนไม่ได้มีอาวุธ จึงทำให้จังหวะนั้น ได้ถูกนางกระสือกัดที่แขน จนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย พานลิวเห็นบากท่าไม่ดี จึงเตรียมพร้อมหน้าไม้ ที่การโจมตีของกระสือ พานลิวหลบได้ทันท่วงที พร้อมกับเล็งไปที่อีกตน ก่อนได้ลั่นไกยิงออกไป ร่างของกระสือใหญ่ ได้นอนซบลงไปด้านล่าง ที่เข้ามารับกระสุนแทน เพื่อให้หลานไม่เป็นอันตราย พานลิวตามเข้ามาในบ้าน ก็เป็นร่างของตาแก่ พยายามเข้ามาช่วยหลาน จนทำให้ตนล้มลงไป ปล่อยข้ากับหลานไปเถอะ ข้าสัญญาว่า พวกข้าจะไม่ทำร้ายคน เป็นเช่นนี้พวกข้าก็ทรมานพอแล้ว เมื่อมาเจอเช่นนี้ ก็ทำให้พานลิวกับปาก ทำร้ายทั้งคู่ไม่ลง และเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครั้งนี้ข้าจะปล่อยลุงไป แต่ลุงอย่าไปหลอกผู้คนแบบนี้อีกเด็ดขาด ได้เลยไอ้หนุ่ม เมื่อได้พูดคุยกัน ก็ทำให้ลุงตบปากรับคำ เพื่อเลิกหลอกล่อผู้คนมาทำร้าย และต่างคนต่างอยู่ไป และหลังจากนั้น พานนิวกับบากก็ออกเดินทาง เพื่อมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้าน และปล่อยให้สองตาหลาน ได้ใช้ชีวิตไปตามกรรม ที่เธอเป็นเช่นนี้ คงไม่ใช่ทางเลือกของเธอ และคงทรมานเป็นอย่างมาก ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ